ไปยี่แหลมสิเดินก่อนบ่เออ
เดี๋ยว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 
เฮ้ ยเดี๋ยว
โอ้โหมันจะไปไหนเลยโกงเขาซะแล้ว อ่อยให้อ่อยให้ก่อน เดินก่อนเลยอ่อยให้ก่อน
เอานะมาหั่งต่อก่อนนะอืม
ไป
ไป
อุ้ยเอาเอา
มามาย่านเต้นออกก่อนเลย
อย่า
เอา
ไหวไม่วาง
ไปอีก
เอาหยัง
ของเขาถึงอะไร
นี่แหละมากนี่แหละมาก
นี่โชว์หน่อย
มัน
มาขันหนาไปนะ
นี่ ไง
เนี่ย
เออ
ไปเฮ็ดหยัง
ไปซื่อๆนี่
ไปขึ้นขึ้นขึ้นมา
ไม่ขอความเนี่ยโคดูที่แก
ไม่พูดกันได้
เอาไหมไอ้สอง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 กักเอาไหม
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ล้านหรือเปล่า
ยี่สิบสี่ล้าน
เอาเอาเลยไอ้เหลือหมังนี่สองสองกักเอาเลยได้เปรียบไอ้
แม่นอยู่บ่
เสื้อนี่
เอานะเดี๋ยวเขายางหมดเลยเขา
เอาเลยสองสองไอ้
กูเกลียดพี่เหลืออยู่หมายวะ
อืมเขามีตัวนั้นกักเขาสิไปใส่เอา
โอ้
อืม
แม่นอยู่บ่
แม่นตัวเนาะอืมนี่ไป
ไปเขามันกักใส่
กักสี
เตี้ยหมากด่างเขาบ่ตายอึด
กักใส่ บู
ไปเข้าฮอตหุ่นไหมโอ
เออ้
ยอาลาด เอาเอา
อ่าไปเลยแม่ไปเลยแม่เขาครับ
ไป
เอากิน
เอา
นานฟรีอีก
เอาฟรี
โอ
พี่เรา
ฟรีดอมคอน
้ย ใส่บ่มีใส่ บ่มีใส่
อืมยังตัวนี้
ทับ
ฟรีดอม
ก่อนก็ได้
พี่
พูดไปเลยบ่มีผม
เอ้
โอ
ย
พลาดแล้วพี่
้
ไหนกินสองหมอถามเลยกินสองตี
อำ ไอ้ย่างพี่กระนั้นมือนี่
นั่นไปทำไมอีก
นั่น
เอาตัวนั้นเอาไปปิดเดี๋ยวสิ
เขากินสอง บอกเขากินสอง
บ่เมื่อกี้นี่เราบ่น่าย่างนี่ไงเอาไว้อุด
เสมอเสมอ
ก็ไม่แก
ยกอีกแล้ว
ว
โจม
โจม
มาแม่ เบิ้งเหลือย่างนี้บ่
ไม่นึกบ่
นี่แหละ เอาดีเด้อ
เอาเอา เอาให้เดินก่อนมันกันน่ะ
ไปทำงานเลย ได้งานแล้วบ่ดู ได้งานแล้ว
อย่าไปว่าแพ้ดอก มันไปเกี่ยวนะไปเย้
ไป
โอ้ อืม เดี๋ยวกูก็สิสมัครแล้วก็ลองสมัครไว้อีก
เออ
อืมอืมเอาทำนี้ซะมึงสิไปหาอยู่บ่ตัวแรงอ่ะ
เลี้ยวอยู่ในเดี๋ยวเดินที่หลังอ่ะ
สองทุ่มหมดแล้ว
เดินที่หลังหมู่เนาะ ไป
เบิ่งแน่ละกี่รถก็ได้อ่าอ่า เขากินฟรีแล้วนะลูกพี่ เอาพี่อำอืมบ่ได้ดังใจโคตรเลย
ต่อที ต่อที อะไรต่อ
อืม ต่อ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 
ต่อรถโอ้
เออ
ย อะไรกินตัวบัดนี้เฮา
ไปเลยไอ้พี่เลยนะ
ไปผู้เดียวบ่
เอาแล้วเดินไปไหนวะ
ไม่มีตัวยาง เขาพูดไปได้เห็นอะไร
เบิดเลยแล้ว
เบื่อนน่ะ เอาเดินที่หลังก็คือเขาดิเนี่ยทำเป็นเรื่อง
กินฟรี
อืม เดินอ่านแล้วกิน
ช่างแอร์ทำงาน
อย่าอย่าอย่าไปตัวนะอยู่หัน
ให้เขา
ฟรี
งามแล้ว
ให้เขามาซ่อมครัว ผมนี่ยืนเฝ้าเลยอ่ะไอ้นั่งเฝ้าเลย ไม่จะเฝ้าเฝ้าช่างนะ เฝ้าเมียช่าง
ไม่บอกว่านั่งรอข้างนอก
ผมนี่นั่งเฝ้าไปไหนเลย
ไม่โทรเรียกมันนะ มาพี่ทีมมา
เกี่ยมขึ้นนะบ่ตัวยางแล้วน่ะ
เอามานี่ไปไหนเสือ
เออ
กักไว้นี่แหละอ้าว
เอาเมียนี่ดีอ่ะ
โอ้
มาพี่ไอ้ย่างได้เฮา
ย่างไหนหันกับเบิดหันนะ
กินในห้องนะ
แหลกออกรถไม่ใช่นั่น
แอกเอาโอ้ย
นี่ไม่มีตัวหยาง
พูดกันอยู่นี่แล้ว
เปิดให้เขากินรถ
กิน
เอาจังไรกินสองอ่ะ
กิน
เปิดให้เขากินรถ
ไม่เป็นไรได้เปิด
อืม
เป็นไรดิจี
เขาก็ไล่กินสองไง
โอ้โหเชื่อดีนะกูไปเที่ยวก่อนนะชิบหาย
ถาม
เกินคนด่านปล่อยน้ำออกมาไม่ได้แจ้งเขาเนาะดูดิท่วมเตียงหมดเลยอ่ะ
เอ้า
หาย
ยาเขากินยากินแง่สอง
เมียสองเขากินสองเขาเหรอแม่
เออเลยบ่ได้เขาดอกเอาเนี่ยเขาก็กิน
แต่ฝนมันตกดีดีนะ
เขากินแตะคุณนี้
เออ
เขากินเลย
แต่เขากักไว้นี่เบิดแล้วดิเนาะเราเบิดแล้ว
เบิดตัวมีตัวอย่าง
เราเบิดแล้วเขามานี่เป็นไง
ไปพี่ไปไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น
ลอง ลองเบิ่งที่ละ
เออไปทำคุณดีกว่าเขาแก่เออ
ไม่มีบ่ เอา
ใช่เรามาใส่กับว่าเมื่อกี้เราว่า
นี่เดี๋ยวแล้วหมุนมาเนี่ย
เอาหมุนมัน
มัดหมดเลยตัวน่ะมัดหมดไปเลยมันตันพวกนี้
โอ้ลูกพี่
ที่หมุนไว้เดี๋ยวเมนู
เปิ้ลสองเลย
บอกปันตุน
แม่
บ่มีตัวอย่างอ่ะ
เบิดตัวอย่าง
เบิร์ดกอมลอม
เสมอเสมอ
สุดคำลอง
โง
ชุดนี้พี่อ้ำบ่เขานี่ย่าง
่
อ้าวเสมอบ่
พุ่นนะ ไล่กินสอง
โอ้ยว่า
อืมจะว่า
ว่าอะไรเสมอบ่ได้ย่างเนาะบ่ได้กินกันเลย
ให้เดินก่อนได้ดิ
มันบ่แม่นหรอกมั้ง
เพิ่นสิบ่กินสองเฮาแต่แรกแล้วเด้
เนอะ
โอ้ยเนาะ
มื้อนี้มันกินหยังมานี่สี่แผ่นเลยเด้อเนี่ยมันบ่แม่นหรอกมั้ง
ไปไปไป
กินกิน
ดีละเอาแท้ละ
บ่ให้กินดอก
กินบ่ให้กินได้ไหนไป
ไปนี่ละจังมือละ
ไปอีก
ไป
ไม่แหลมกินปลาจุ่มบอกว่า
ไป กินกินคอมึง
เรียบร้อย
เรียบร้อยหยังเขาอีกินรถรวม
ว่าเขากับปิดพี่กินสามพี่โอ้ย
ว้ายยามา
เอาว่า
โอ้ยบ่เห็นเลยเนี่ยเจ้าผู้นาบอกเลย
ก็บอกให้มันยางมันเห็นอยู่เนาะ
เต้นเต้นเต้น
ตาไผ่
ตามมึงด้วย
ตาเฮา
ย่างแล้วตาเจ้าก็ย่างมานี่
ตามมึง
ย่างแล้ว เอาเลยบ่วะ
เอาทำไม
เอารถหน้าจงหยัง
เอากำลัง
เอาซ้ำนี่
เออ
โอ้ดูเอาอย่าง
โอ้แพ้อ้วมอีกแล้วเดี๋ยวนี้
ว่าเอาอย่างโอ้ยตาย
มาเพียง
ว่าแพ้ทันดีทันดีทันดีทัน
ไปเข้าฮอดแล้ว
เขาฮอดบ่
ดี
ไป
ทันดี
อ้าวแม่นแล้วบ่
อ่า
แม่นยัง
ไอ้
กิน
ระเบิดมันไอ้เบิดนี่
เอา
อ้าว
เอากักสองดิ
การสองมันจะได้
กักรถกักสองยังไง
บนมาปังนี่ได้ดิ
เออพี่
กักสองว่ะเฮ้ยกักสองเลย
เอาเอา
เอาเอาเอา
ไอพี่ทำไมไม่พี่
เอาเอาเอา
บนมาปังพี่แล้ว
เอาเอา
อยากคิดย้อนมามัน
เอ้ยเอ
ไป
เออ้
ย
ไล่กิน
โอ้ยเข่าฮอตแล้วกู
เอ้ย ไล่กินอีกนี่
ไปคอนอีกเบียง
หนีอยู่ตัว โอ้ยเบิดหลายแต่ว่ามึงนี่
โอ้
เออ
เดือดร้ายใช่ปะ
มวยพอใส่ได้
เอาลากันไป ว่าจำดี
ไป
เอากิน
ป่ะ
กินคอมัน
ไป
กินคอมันเลย
กินมัน
จะไปกินคอมันใส่หลายนี่กินอีกกินทั้งหลายมันอ่ะกินมันบัดเลยมันดันไปใส่อีก
กินมันนี่ เออมันจะไปใส่
พูดได้บ่ เดี๋ยวมันกินมาหลอดตายเงามันกินมา
เอ้ย
กินคอมัน
เออ
โดนที่หอมออกไปนี่ไปเขาถามถาม
อีกหนึ่ง
ไล่กินก่อน
โอ้ยปล่อยให้กินรถเดียว
กิน
โอ้
อะไรกิน
ยขนาดแล้ว โอ้ยอมจ้า
โอ้
น้อย
ยบ่ยอมเลยนะบ่
ยอมตา
โอ
เสม้อเสมอ
ยหมากสอง
สอง
เสมอเสมอ
หนึ่งเนี่ย
หนึ่งเนาะเดี๋ยวสองหนึ่งบ่ยอมเด้โอ
เสมอเสมอ เสมอเสมอเสมอ้
โอ้ย
ย
นี่แหละปฏิ
มื้อนี้กินหยังก็บ่กินหยังก็บ่หายวะ สามแผ่นติดแล้วนะ
ไอ
ฟรีอีกแล้วอ้วมไรกินฟรีรถ
เอาไหม
มัน กินสองกินแปดกินสิบเลย
พูดไป พูดไปพูดไป กินต่อไปพูดไปแม่เออ มาตำล่าเขาแล้ว
มือมือน้ำก็ซุบซิบแต่ว่า
เขาตำล่าเขาแล้วบัน
กินฟรีเลย
เฮ้ยพี่มึงไหน
พี่
ไปต่อให้สองเราเอาไหมครับ
สองใส
เอาไหม
สองใส สองใส เสือสองใส
เห็นคือเก่าเดยวแม่เนี่ยหันเลย
รับแม่
ส่งไปส่งไปส่งไปก่อนส่งไปก่อน
เอาเอากินนี่
กิน
เออ
กินสองแง่สองทางไหนก็สอง
สองใส
เอาไหมเออนั่นล่ะ
เออทางไหนก็สองเออ
สองใส
เอ๊ะพูดเลยไหมโอ้
โอ้
อุ้ย
ย
กูก็ยังว่าสองใสวะ
ไม่มีสูตรเลย
สองใส่ว่ามันมีดากไหม
โอ้เราเราไป
ผ่านเลยบาท
เดี๋ยวเขาสี่สอง
เลย
เราไปเดินตอนไหนเนาะ
เดี๋ยวเขาสี่สอง
พลาดเลย
เอาย่างแม่
ไอ้
ไปด้วยไปด้วยเฮาย่านหยังย่านหยังกลับมาแม่โอ้
ไปใส่
บ่ย่าน
เลี้ยงอีกเลี้ยงเขาฮอดรถโอ้
เข้าใส่ฮอตอะไร
เขาฮอตห้องกันเลย ไปเขาฮอตบ้านนี่
เข้าฮอตกันเลยไล่กินมั้งเราไปยัง
โอ้ยบ่มีเขาบ่มีตาอู
เอา กินสองมึงนี่
โอ้
อ้าวว่าให้กินบ่เข้าฮอตแล้ว
โอ้ตัวนู้นมันสีฟรีด้วยนะฟรีเบิดเลยนะ
ไป
เขาไปกิน
กินใส่
เขาไปที่นี่นี่
ไล่กินก่อนหล่นนะ
ไป
บักอันนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
หิวอ่ะหิวอ่ะ
หิวอ่ะ
หมากชนะให้เน้นมึงสิให้แพ้บ่
หิว
เขากิน
กิน
ไม่กินดอก
เขากินอีก
กินมึงอีกโอ้ยเขากินโอ้ยอ่ามึงเอ้ย
เขาจะมากินแล้ว
มึงสิให้เขากินอีก
เอา
กินเหรอ
ไปกินโลดเฮาสปอร์ตเฮาสามตัวเฮาร้อยล้ำเลยไอ้
ขอเรียกจะแหลม
เฮาร้อยล้ำเลยแม่ อ่านั่นนั่นนั่น
ไป
เขาตัวหนึ่งนะ
เขาฮอต
โอ้ยให้กินรถไปยังวะ
ไปนี้
เขา
โอ้ย
ไปนี้
กินก็มากิน
เป็นกู
เออบอก
สอง
เอ้ยเดี๋ยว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 
เลยมาแล้วมาแล้วเขาฮอตมาเนี่ย บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วเออไปแล้วไปแล้วเห็นแล้วเออเออ
เอาเวลาเพิ่นว่าเพิ่นเขา เอาขึ้นว่าเขาเพิ่นวางแตบอยู่นี่บ่ได้ว่าเอาขึ้นเพิ่นว่าอีหยังวะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้ตายเนาะโอ้ลำเอียงนี่บ่
ซาว่าเขา ซาบ่ได้ซาบ่ได้
ลำเอียงเขาสู่เขาบ่ได้ดอกขึ้นนี่ซุ่มบ่อ่อน
เนี่ยตาเพิ่นตาเพิ่นเอาไปเนี่ย
ไปเขาฮอตดีกว่า
ตาเพิ่นเนี่ยเอาสุยางมาเนาะ โอ้ตาเฮาบ่ได้เลยว่าเจ้าจะผ่านไหม ตายตายเมื่อกี้ก็ตื่นสิแล้ว
บ่น่าว่าสิไปเขาฮอตอีกอะมันลอยโพดเฮาสี่สามเฮาชนะอยู่แล้วนะ
แม่งสนากับบ่สนาเสียลีลาล่ะ
ไปสั่น
หมากลีลาวะเขาฮัดอีกไหมไง
เขาจนเบิดน่ะ
เอาละ เออ
คือเขาคอยแต่คือคนว่า
ไป
เส้นหมอกกันเจ็บเลย
ฮอตว่ะนะ
ฮะ
อืมฮอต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 
อืม
ต้องเสียงดังคือเกือบเป็นตะเมยดิ
เอายัง
เขาฮอต
เดี๋ยว
เจ้าลีลาเนาะ
ให้เขายางก่อน
แต่ฮอตจะซื้อเขาว่าไง
ไปกูย่อมเลยได้ย่อมโดดแล้ว
ยอมไม่บ่บ่
บ่ยอมเราบ่ยอม
เขาฮอต
เขาฮอต
โอ้ยขี้เหรียญฮอตไลท์แท้วะ
เล่นมังฮอตเนาะ
อันนี้แง้มตัวนี้นี่แง้มตัวนี้
เนี่ยต้นยัง
มันบ่ถึงนี่นี่น้องผมไง
เนี่ยเห็นยัง
แง้มกินได้ซื้อแล้วอยากทำกินบ่เบิดจักเทื่อ แหลนไก่
เอ้า
ไปพุ่นบ่
ฮอตฮอตบ่มีตาตายาง
ไปพุ่นอีกนำกันไปพุ่น
บ่มีตายาง
นี่ทำมานี่นี่มาจับตะกร้างนี่
มันเห็น
เออบ่ยอมอะคนใจโอ้ย
จังหมดสัง
ของเขาของเขาหารถลำไร
ถามไม่กินสอง
โอ้ ยบ่ได้
บ่ได้ อ่านเพียได้ป่ะ
เสมอเสมอเสมอไป